เกมนี้มีเสียง3มิติ โปรดเพื่อประสบการณ์ที่ดีของคุณนะครับโปรดใส่หูฟังเกมนี้ก็แนะนำนะครับ ใส่หูฟังกันด้วยนะครับผม เกมนี้มี auto save โปรดอย่าปิดหรือ ปิดในขณะที่โลโก้อยู่บนหน้าจอฮะ what กู what ทันทีอะไรนะอย่าปิดหรือปิด เฮ้ย โอ้
Oh my God.
เธอพระช่วย หัวฉันพระเจ้า อะไรอะ ใครมันเคาะประตูอะ ตอบฉันมาสิ แค่ตอบฉันมา ครอบครัวของเธอเอง เลือดของเธอเอง แกกำลังจะคิดบ้าอะไรอยู่ อะไรอยู่ในโลกฮะ เกิดบ้าอะไรขึ้นกับแก เธอทำร้ายครอบครัวของพวกเรา แต่ตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะ มันแปลกๆว่าภาษา ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี โอ้โห ตอนนี้คือตกใจภาษาไทยมาก <laughs> กูควรมาอ่านภาษาไทยยังไงดี นี่อะไรอ่ะ
Dad?
พ่อ
Dad, please,
ได้โปร
please talk to me. I don't understand what's going on.
ดพูดกับ ฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
Dad, stop.
พ่อได้โปรดหยุดเถอะ
You're not making any sense.
มันฟังดูไม่มีเหตุผลเลย อะไรวะ ต้องทำอะไรวะเนี่ย กดแท็บช่องเก็บของ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นกล่องอะไรสักอย่างครับทุกคน ไม่รู้กล่องเอ้ย
No, no.
ไม่
This can't be happening.
มันเป็นไปไม่ได้
God.
โอ้โห โอ้ อุ๊ยโอ้โหต้อง มีอะไรครับ จดหมาย อ่าน จาก ลูกพี่ลูกน้องของเธอโรมิโอ626ถนน เมคคาอะไรวะ มันเป็นจดหมายสักอย่างครับ เปิด ปึ๊บ ไม่มีอะไรปิด ปิดโอเค อันนี้อะไรอ่ะ
I have to find the handle.
ต้องหาตัวจับให้เจอ ใช้เหรอ
I have to find the handle.
กล่องพระอาทิตย์ กล่องอะไรวะ เปิดประตูได้ปะ ปึ๊บโอเค มันต้องทำอะไรวะ มันต้องหาของ อะไรหมุน เฮ้ยหมุนได้ด้วย หมุนทำไมอ่ะ หมุนทำไมวะ ต้องทำอะไรวะหมุนได้ด้วย หมุนทำไมวะ อ่ะหมุนอ่ะอ่ะกูหมุนนะ อ่ะหมุนทำไมวะ กูหมุนทำอะไรวะ มีพัดลมด้วย กูหมุนไปทำไมวะเนี่ย ต้องลองดูดิเผื่อมีของ ต้องลองหมุนหมุนดูอ่ะหมุน ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ต้องเช็คของทุกคน เฮ้ย อะไรอะ กดย่อได้ป่าวะไม่ได้ เฮ้ยอะไรอะ ลูกบิดประตูปะ เฮ้ยมันคืออะไรวะเมื่อกี้ ไม่ใช่ลูกบิดนี่ มันคืออะไรทุกคน อันนี้ไม่อ๋อตัวจับประตูโอ้กูผิด นี่หรอ อ๋อ เปิดออกมา อะไรวะ ค้อน ใช้อ่ะปึ๊บ งัดปาบปาบ งัดอีกอันหนึ่ง
You
เฮ้ยเฮ้ย
are not my son!
แกไม่ใช่ลูกของฉัน
You are not my son!
แก ไม่ใช่ลูกของฉัน เฮ้ยอะไรอะไรจ้าจ้าครับพ่อครับพ่อ ครับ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  นัก
Come on.
กูถูกแมวหน้าบางทีฉันอาจ
Maybe I can get up to Grandpa's house.
ออกไปบ้านอะไรไม่ได้ นี่โง่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันออกไปที่นี่
I gotta get out of here.
ฉันออกไปที่นี่ออกไปสิ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ปิดประตู โอเค โอเค โอเคทุกคน อุ้ยอะไรวะเมื่อกี้ มันล็อกอยู่
I need to find a way out
ฉันต้องหาทางออก
before Dad notices I'm here.
ก่อนที่พ่อจะสังเกตว่าฉันอยู่ที่นี่เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ได้ นั่นอะไรอ่ะ ตอน แรก
Wasn't there a door here?
ที่นี่มันควรมีประตูไม่ใช่เหรอ มันทำอะไรบ้างอ่ะ มัน ผ้าอะไรวะเนี่ย อุ้ยนาฬิกา อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ประตูปิดอย่างนี้เลยเหรอ
My birthday present?
ของขวัญวันเกิดฉัน
How did it get here?
มันอยู่ที่นี่ไง
It must be broken.
ดูเหมือนว่าฉันบอกว่ามันจะพังนะ เฮ้ยเฮ้ยมันขยับได้ เฮ้ย อะไรวะ อันนี้ใคร อุ้ย ตกใจหมด ลุงอะ ลุงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ทำไมเป็นอย่างนี้อะ ทำไมเป็นอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย คืออะไรอะ ทำไมวะ ออกได้ป่าวะ อะไรอะ เอาที่เหลือ ก็มาดูข่าว เกือบ3 ล้านดอลลาร์ เป็นภาพวาดครับทุกคน เครื่องประดับและทอง กล้องอินเตอร์เน็ต ฆาตกรรมด้วย ครอบครัว ก่อนหน้านี้ไม่มีใครซื้อกล้องของเธอ และผู้ชมที่คุ้นเคยกับเรื่องราว เมดีอะไรวะนะ MADiSON เฮดฆ่าครอบครัวตัวเองฮะ แต่เนี่ยเธอก็อยู่ยิงที่เขาถูกเข้าท้อง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ และตอน โอ้ย อะไรวะ อะไรวะ เอ้า ดับไปแล้วเฮ้ย อะไร ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมว่า มันขยับเองเหรอวะ เฮ้ยอ๋อนี่ไงกล้อง ถือไว้ใช้กล้อง กดเลยถือวะ เอาใหม่เอานี่ไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขย่า กดเลยวะ กด ทำอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย ต้องทำอะไรอ่ะ หมุน เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้ย ไม่เห็นแล้วใช่ปะ อันนี้เราเขย่าดูไม่ได้แล้ววะ E นี่ไงดูได้ โอเค โอเคทุกคน ดูใหม่ดิ เผื่อมีอะไร ไม่น่ามีนะ โอเคทุกคนออกได้ ตูเปิด เฮ้ยมันทำไมเปิดเงี้ย กูถ่ายได้ป่าวะ มันมีอะไรป่าวะ ดูรูปดิ กดอะไรดูวะ กดอะไรดูวะ กด ไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหมบอกผมที ไม่มีอะไรเนาะ เนาะ เนาะ ปิดประตูได้ปะ ปิดประตูแม่งเลยนะปิดประตูแล้วนะ กูไม่ออกแล้วพอ ไอ้นู่นนี่ไม่กดอันนี้เลยนี่คืออะไรวะ โอ้รหัส จะไปรู้ไหมเนี่ย จะไปหารหัสเหรอวะทุกคน อะไรวะ อ๋อหน้าต่าง เสียงอะไรวะ โอ้ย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  โอ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรนี่ อะไรอ่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ไม่มีนี่ ถือด้วย นี่ไปไหนอ่ะ ถ่ายไปกี่รูปวะเนี่ย ทางเก่า ต้องหารหัสอะทุกคน แล้วห้องมันอย่างเล็กเลย ต้องทำไงวะ เฮ้ย ไม่มี เดี๋ยวว่าต้องถ่ายรูปอะ เสียงอะไร อ่ะเช็ครูปหน่อยแล้วกันนะ ลองขอเปิดมาเช็ครูปหน่อย อ่ะ กดแท็บ ดูรูปหน่อย ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรทุกคน อ่ะโอ้กดผิด ต้องทำอะไรวะเปิดหน้าต่างได้ปะ เช็คเช็คเช็ค ไอจานนี่มันเกี่ยวปะวะ อ่ะไม่น่ามี รูปภาพอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ นาฬิกา ต้องใช้อะไรใช้อะไรอ่ะ อันนี้ได้ปะ อันนี้ไม่ได้ ต้องใช้อะไรนาฬิกาวะ ไม่ได้สักอันเลย อะไร ต้องทำอะไรวะ ต้องทำอะไรวะ กลับไปเหรอ เฮ้ยต้องกลับไปจริงเหรอ รู้สึกเกมนี้มันจะหลูบๆหน่อยนะครับจำได้ ว่าเกมนี้มันจะออกหลูบๆหน่อย
I won't be able to go back.
ฉันไม่สามารถกลับไปได้ ทำไมวะ ทำไมกลับไม่ได้ แค่เดินกลับไป โอ้ ประตูอะไรเปิด ประตูอะไรเปิด ตัวนั้นเปิดเหรอ ตัวอะไรเปิดวะ ไม่รู้อะ รหัสอะไรวะ เสียงอะไรอะ เปิดเพลงได้ปะ โอ้ยเปิดเพลงกันไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเข้าไป ดุ่มๆเลยอ่ะ นี่แหละแล้วใช้คอนได้เปล่าวะ คอน ใช้ไม่ได้ ต้องใช้อะไรวะ กล้องเอากล้องไปงัดเหรอ มันต้องมีอะไรอีกวะ ต้องมีอะไรตามพื้นหรือว่าอย่าง อันนี้อ่ะ ถ่ายรูปดิ มีอะไรวะ เด็ก ปึ๊บ เราขึ้นมาดู ไม่มีปะ ก็ไม่มีอะไร เฮ้ยเชือกผูกคอ ทำไมวะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ต้องทำอะไรวะ กล่อง รูปคลิกให้หมด กดไลค์คลิกได้คลิกให้หมด คลิกได้ปะคลิกได้ปะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อ่านได้ปะ
Grandpa was just like Dad.
เธอ ปู่ฮะเธอปู่ก็เหมือนพ่อ อย่าเหรอ ปึ๊บ เฮ้ย อะไรอะกำลังขยายดูเลย อะไรวะ หนึ่งนะเมาส์กู เมาส์ อ่านว่าอะไรวะ อ่านมองไม่เห็นอะอัลเบิร์ต มาเวล อ่านไม่มองไม่เห็นอะ มีอะไรปะกดอะไรได้กดให้หมด อันนี้อะ มันไม่มีอะไร มันมีวะ กูต้องถ่ายรูปอย่างนี้วะ ถ่ายดิแชะ ปึ๊บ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  มีอะไรปะดูดิ ก็ไม่มี หรือว่าด้านนอกวะ ข้างนอกเปล่าวะ เอ้าอยู่ไหนวะ จานเหรอ รูปเอ้ยอะไรอะ ไอ อะไรอะ
I should find a nail or something to hang it with.
ฉันน่าจะ หาตะปูหรืออะไรมาแขวนไว้ด้วยนะ ตะปูเหรอ ต้องหาตะปูเหรอ หาตะปูจากไหนวะ เฮ้ยอันนั้นหรือเปล่าเดี๋ยว ตะปูเหรอเฮ้ยทำไมไฟเปิดวะ ได้ไงอะ ได้ไงวะ เดี๋ยวตะปูนี้เปล่าวะ รู้สึกเหมือนมีตะปูอยู่นะ เนี่ยตะปู เนี่ยตะปู ใช้ไม่ได้หรอ เอาค้อนงัดออกมาได้ปะ งัดไม่ได้ งัดได้ป่าวะ เนี่ยตะปู ต้องตะปูตรงไหนวะ ตะปูไหนวะ ตะปูมันอยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ย อย่าบอกนะ กุญแจ กุญแจอะไรวะ ทำไมกูโง่จังวะทำไมกูเพิ่งมารู้วะ ไอ้อันนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่นี่มันล็อกรหัส กุญแจอะไรวะ กุญแจนี้เปล่าวะ กุญแจห้องนี้เปล่าวะ แต่อันนี้นี่มันในนั้นอยู่อ่ะมันบังอยู่อ่ะ กุญแจห้องไหนวะ กุญแจอะไรวะ เฮ้ยนาฬิกาเปล่าวะ เออ ไม่ใช่อีก นี่มันกุญแจอะไรวะ อ๋อแล้วมันกุญแจอะไรอ่ะ อ๋อถ้าไม่ใช่นาฬิกาแล้วกุญแจอะไร มันก็ไม่มีอะไรนะ นาฬิกาเหรอโอ้ย โอ้ย โอ้โหกว่าจะหาตะปูเจอเฮ้ย ตกใจ อะไรอ่ะ ตกใจหมดเลย ใครมันมาเดินเป็นเงาวะ เอาแขวน แขวนไปลูกแขวนให้จบๆ ทำไมต้องแขวนวะ แขวนแล้วไงต่อ ถ่ายรูปอ่ะยิ้มนะยิ้มนะ แชร์